ขี่เบนซ์อย่าทำ4สิ่งนี้ถ้าไม่อยากเสียค่าซ่อม 300,000 บาท และให้ทำตรงกันข้ามนั่นเองสำหรับคนไหนที่จะซื้อรถมือสองหรือว่าใช้รถมือสองหรือกำลังขี่รถมือสองเมื่อคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะพบกับการประหยัดค่าซ่อมรถเบนซ์ของคุณ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่รู้คุณพลาดเนี่ยวินคาบอกเลยครับว่าจากประสบการณ์ที่ผมศึกษามานะ คุณเจอ 300,000 เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์แน่นอนท่านผู้ชมทีนี้ 4 สิ่งที่คุณอย่าทำนั้นมีอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือ อย่าฝืนใช้ อย่าฝืนใช้ สิ่งที่สองก็คือ ให้คุณ ซ่อม นะซ่อมก่อนเสีย อันที่สามก็คือให้เลือกใช้ อะไหล่แท้ อันที่สี่ก็คือ อย่าซ่อมทีละจุด นะอันดับแรกก็คือในส่วนของ ฝืนใช้เนี่ยคนส่วนใหญ่นะจะฝืนใช้รถเวลารถพัง ก็จะฝืนใช้เสียงดังกุ๊กกุ๊กกักก็จะฝืนใช้ไปเรื่อยทีนี้ช่วงล่างก็จะพังทั้งยวง จากการที่จะเปลี่ยนลูกหมากเพียงแค่หลักพันเนี่ยสุดท้ายก็จะทำช่วงล่างทั้งยวงอาจจะหมดไปครึ่งแสน ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าเครื่องยนต์นะผู้ชมแต่หากว่าเครื่องยนต์น้ำหายท่อ coolant เกิด overheat ทีนี้เนี่ยเรื่องใหญ่เลยต้องเปลี่ยนเครื่องเลย ตัวนี้เนี่ยหลายคนพลาดกัน และต่อมาก็เป็นเรื่องของ ออยเกียร์แตกนะก็ทำให้น้ำเข้าเกียร์ก็ต้อง overhaul เกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์อันนี้ก็ต้องใช้เงินเป็นแสนเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเปลี่ยนเครื่อง ไม่ว่าจะเปลี่ยนเกียร์ท่านผู้ชมมันใช้เงินหลักแสนทั้งนั้นทีนี้มาดูสิ่งที่คุณต้องทำก่อนนะ ถ้าคุณ ซื้อรถมาแล้ว คุณก็จะต้องตรวจเช็คสภาพ ให้เป็นรถที่พร้อมใช้งานมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เช็คสภาพควรเช็คก่อน 10,000 กิโลเมตรไม่ใช่เช็ค 10,000 กิโลเมตรย้ำนะควรเช็คก่อน 10,000 กิโลเมตรเพราะหลายคนในส่วนใหญ่จะเช็ค 10,000 กิโลแต่ว่าพอมันเป็นรถมือ2และใช้งานในกรุงเทพเนี่ยมันมีทั้งรถติดท่านผู้ชม ชั่วโมงการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยมันเกินกว่า 10,000 กิโลเมตรบางทีรถติดไม่ขยับเป็นชั่วโมงเนี่ยก็ทำให้เครื่องยนต์นั้นทำงานหนัก ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะเช็คระยะ 10,000 กิโลเมตรเนี่ยมันอาจจะช้าเกินไปให้คุณ เช็ค ที่ 8,000 กิโลเมตรนะต่อมาก็ให้คุณนั้น ใช้อะไหล่แท้ นะถ้าเป็นไปได้ ใช้อะไหล่แท้หรือ อะไหล่ OEM ที่เป็นของแท้หลีกเลี่ยงอะไหล่ปลอมหรือ ไม่จำเป็นอย่าใช้อะไหล่ปลอมต่อมาก็ให้คุณ ซ่อมในคราวเดียวอย่าซ่อมทีละจุดอย่าซ่อมทีละชิ้นเพราะว่าซ่อมทีละจุด ซ่อมทีละชิ้นเนี่ยมันไม่จบ ท่านผู้ชมแล้วรถของคุณก็จะไม่สมบูรณ์มันจะทำให้คุณนั้นเสี่ยงและก็อันตรายในการใช้รถด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณ อย่าทำและก็จงทำ